สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับแล้วก็สวัสดีลุงจ่อยด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็อยู่กับลุงจ่อยครับมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณลุงเนาะครับ
ครับ
สำหรับตัวของลุงจ่อยเองครับอ่าที่ผ่านๆมาก็ถือว่าฝันแม่นมากๆอีกท่านหนึ่งเนาะครับ
ครับ
อ่าในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้เข้ามาติดตาม เลขฝันของลุงจ่อยเนาะ
ครับ
ไอ้เข้าก่อนด้วยนะครับท่านผู้ชมสองงวดติดเลยครับ เลขฝันของลุงจ่อยแล้วก็งวดที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้มาตามครับ เพราะว่าแถวบ้านของลุงจ่อยก็คือเขากำลังสร้างถนนเนาะลุงจ่อย
ครับ
ครับแล้วก็ การเดินทางมัน
ลำบาก
ลำบากครับเพราะว่ามันเป็นถนนแบบดินแดงเนาะลุงจ่อยเนาะถ้าเข้ามาก็รถก็จะติดครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับก็เลยไม่ได้มาแต่วันนี้ลุงจ่อยบอกว่า ถนนทำเสร็จแล้วเนาะที่ผมโทรมา
ครับ
ก็เลยเข้ามาได้ครับท่านผู้ชมครับแต่ฝนก็ยังตกอยู่เลยเนาะ
ครับ
ครับก็เขาก็ทำเสร็จเป็นบาง
บางช่วง
บางช่วงครับบางช่วงก็ยังไม่เสร็จครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวความฝันเนาะลุงจอยเนาะ
ครับ
ครับลุงจอยครับอ่าลุงจอยฝันตั้งแต่มื้อใดครับ
พันมือ ขึ้น
เพิ่งฝัน
พึ่งพัน
โอเคครับแค่นี้เดี๋ยวให้ลุงจอยเว้าเรื่องเล่าความฝันให้อ่า เอฟ ซี ฟังเนี่ยเนาะครับ
ครับ
ครับลุงจอยฝันว่าจังไดครับผม
คือว่า ลุงจอยนี่พันว่า ได้ไปใส่หมอง
ครับ
แนวเขียนก็อยู่ไกลมันก็พันเกี่ยวกันเนาะ
เพราะว่าว่าอาชีพอาชีพหลักก็คือหาปลาอยู่แล้วเนาะ
เออคือหาปลาอยู่แล้วผัดพัน
ครับ
ปลานั่นได้มาเต็ม เรือเลยบาด
ครับ
มานี่เอาขึ้นมา ผัด หมอนั่นผัดมีรถบาดนี่ป้าจะได้เนาะเว้ยเฮาเอาเมื่อบ่ได้ได้ว่า
ครับ
ลูกหลานเลยว่าเอารถโตมาใส่ดีว่า
ครับ
เพิ่นก็เอารถมาใส่ป่านั่นในความฝัน
อืม
เอามาใส่บ้านมาฮอดบ้านป้าเน่าหมดตายป้าตายเน่า
อืมครับครับ
โอ้ยเน่าเลยบ้านน่ะ <coughs> เน่าป้าน่ะเน่าเน่าบ้านนี้มีแต่หนอนเจาะบ้าน
ครับ
หนอนเจาะ ก็เลยบ่ได้ มันมีตัวสดอยู่แปดตัว <laughs> เหลือเท่านั้น นอนมีแต่หนอนเจาะหมด
ครับ ครับ
บ้านห้วยจังได๋น้อสิได้กินบ่ก็เลย ได้แปดตัวบ่เอาไว้
ครับ
เรือนั่นบ้านนี้ <coughs> มาเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นบ้าน อันทะเบียนรถเพิ่นนั่นหก เก้าเจ็ด ในทะเบียนนั่นบ้านนี้
ครับ อืม
ตัวนี้มัน ตัวรถดอกนี่ทะเบียนรถบ้านนี้อัน
ครับ
<coughs> ตัวว่าป้าใต้นี่แหละ <coughs> ป้าเน่าป้าเหม็นนี่แหละ มันก็ป้าก็แปดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
บ้านนี้ <coughs> มันใต้ก็ศูนย์แล้วเนาะ
ครับ
บ้านนี้ก็นอนก็หนึ่งเหรอเนาะก็ตีให้ อัน <coughs> ท่านผู้ ที่มีโชคมีลาภนำกันนี่ก็ ก็มีซ้ำนี่แหละตีให้ ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงเบิ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง อันนี้ตีเพิ่มไหมบ่ครับลุงจอย
หามีโชคมีลาลาภ นี่แหละตัวนี้แหละนี่
ศูนย์แปดหนึ่ง
นี่
เลขที่ตีเพิ่ม
ตีเพิ่ม
อืมทะเบียนรถหกเก้าเจ็ด
ทะเบียนรถ
นะครับ
นั่นแม่นล่ะ
เป็นหกเป็นรถของใครคะคุณลุง
รถนี่เป็นรถลูกหลานนี่ละ
อ๋อลุงให้เขาไปเอาปลาใส่ให้
เออไปเอามาบ่ไหวเลยให้เพิ่นเอารถไปใส่
อืม
ครับ
เอาปลาใส่หลังรถ
หลังรถ
แล้วมันเน่าหนอนเจาะมันก็นอนอยู่บนรถใช่ไหมคะ
แม่น
อืม
ว่าบ่เอาหรอกเพิ่นว่าก็เลยเหลืออยู่แปดตู้บ่
อืม ครับ
อืม
นอนบ่เจาะ ตัวสดมัน
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียบเรียงให้เนาะครับท่านผู้ชมก็คือตัวของลุงจ่อยนะครับ
ครับ
อ่าฝันว่า ตัวเองเนี่ยไปหาปลาครับอ่าที่เขื่อนบ้านเรานี่เนาะลุงจ่อยเนาะที่ลุงจ่อยบอกว่าหรือว่ามันไปหาปลาบ่อยหรือมันก็เลยมาฝันเกี่ยวกับปลา
ครับ ครับ ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ครับ อ่าคราวนี้พอไปหาปลาเนี่ยได้ปลาเนี่ยเต็มเรือเลยครับ
ครับ
แล้วพอจะขึ้นฝั่งก็เอากลับมาไม่ไหว
เอาเอามาไม่ไหวแล้ว
ก็เลยก็เลยเรียกคนที่รู้จัก
ครับ
เพราะเขามีรถ
ครับ
ครับ อ่าเป็นรถกระบะใช่ไหมครับลุงจอย
ครับกระบะ
ครับ แล้วคราวนี้ลุงจอยก็เลยเอาใส่รถคันนั้นครับมาที่บ้านครับ
ครับ
คราวนี้พอมาถึงที่บ้านเนี่ยลุงจอยไปเห็นปลาตัวเองนะครับ เน่าหมดครับท่านผู้ชมปลาที่ขนมาเต็มรถเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ครับเหลืออยู่แค่แปดตัว
เออ
ครับที่ลุงจอยพูดเหลืออยู่แค่แปดตัวครับสรุปแล้วตัวเองก็คือได้แค่แปดตัวที่เป็นปลาสดเพราะปลาปลาที่เน่าเนี่ยหนอนเจาะเต็มไปหมดเลย
เน่าแล้วก็นอน
ครับ
อ๋อมีหนอนเจาะ
ครับ
เลยตีเป็นหนึ่งนอน
ครับอ๋อครับแล้วลุงจอยก็อ่า ไปดูทะเบียนรถก็คือหกเก้าเจ็ด
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมหกเก้าเจ็ดรถคันนี้มีจริงไหมครับลุงจอย
ครับ หกเก้าเจ็ด มีมี
เป็นรถของเพื่อนบ้านครับ
ครับ
รถคันนี้มีอยู่จริงครับ
ครับ
แล้วก็ตรงกับ เลข รถคันที่ลุงจอยฝันเห็นด้วยครับก็คือหกเก้าเจ็ดทะเบียนรถเนาะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ลุงจ่อยตีเพิ่มเติมครับศูนย์ก็คือปลาที่เน่าเสียตายเนาะครับ
ครับ ครับ
แล้วแปดก็คือปลาครับอันนี้ก็คือหนอนหนึ่งครับท่านผู้ชม
อ่า คือนอน
ครับ
คุณจอยตีให้ด้วย
เลยตีศูนย์แปดหนึ่ง
ใช่ ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
คือตีตีตีตัวเลขซ้ำนี่แม่นบ่ครับลุงจอยครับ
ครับครับ
ตัวนี้ถ้าตัดก็อาจจะเป็นหกหกหรือว่าเก้าเก้าก็ได้ครับท่านผู้ชมแล้วก็หกเก้าแล้วก็เก้าเจ็ด
ครับ
แล้วก็หกเจ็ดครับตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ
ครับ
เพราะว่าบางครั้งเลขที่เราเห็นในความฝันก็อาจจะไม่มาอาจจะมา ตัวที่เราวิเคราะห์เอาเนาะลุงจอย
ครับ
ครับ ศูนย์แปดหนึ่งก็สวยเหมือนกัน
ครับ
ครับก็ลองพิจารณาดูครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงจอยเล่ามาเนาะ
ครับ
ครับลุงจอยไอ้รอบนี้ลุงจอยฝันแตกต่างกว่าทุกรอบเนาะ
ครับ
ครับ
แปลกๆอยู่
อืมครับ
งวดนี่
ไอ้เล่ามื้อนี้ มีผมแต่เลยเนาะลุงจอย
<laughs>
<laughs> แต่งตัวรอเลย
อาบน้ำดิ
ครับไอ้ไปหาได้ไปหาปลาบ่ครับมื้อนี้ครับ
คือสิบ่ได้ไปดอกมัน
ฝนตก
สิไปเกี่ยวหญ้าอยู่
อ๋อครับ
ฝนตกนำแน่
ครับ แล้ว
จืด
เห็นว่าอ่าป้าเห็นอ่าป้าบอกว่าลุงไปขายอหย่างมากนะครับ
ๆไปขาย หยังไปขายอันมักทั่วที่
อ๋อหมักถั่วครับท่านผู้ชม
เออ กับป้านำแน่
ครับ ก็คือปลานี่เป็นได้ซุมืออยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ครับคันลงก็ได้อยู่
อ๋อ ครับ อืม ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะลุงจอยเนาะ
ครับ
ครับปลาก็สิขึ้นดีอยู่
ครับ
ครับครับอ่าตั้งแต่
วันนี้
ตั้งแต่เลขออกมานี่ลุงจอยฝันแค่ฝันนี่ฝันเดียวบ่ครับ
ครับคันละฟัน
อ๋อ ครับครับ
วันนี้มาถึงลุงจอยก็เลี้ยงกลอย
ครับ
เออ
กลอยนึ่งใส่มะพร้าว
ใช่ ครับ
แล้วก็ถั่วต้มด้วยเนาะ
ลุงจอยใจดีมากครับท่านผู้ชม
ถั่วฝักยาวด้วย
แล้วก็มีถั่วฝักยาวกับปลาเอาให้เขยอีสานใต้ไปกินด้วย
กับ มะละกอมะละกอ
ใช่
มะละกอสุกด้วยค่ะ
ถั่วนี่ฉีดยาไหมครับลุงจอย
บ่บ่บ่
ปลอดสารพิษ
ปอด
อ๋อครับหยิบมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยลุงจอย <laughs> ของฝากจากลุงจอยครับ
ถั่ว
ลุงจอยมีของฝากให้ทุกรอบ
นี่ครับ
อืม
ขอบคุณมากๆครับลุงจอยคร
ครัับขอบคุณ
บ ครับ
ไปตำกินแซ่บๆเนาะ
ครับ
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 ปลูก มีเบิดสุยางคือกันเนาะลุงจอย
<laughs> นี่แล้ว
ปลูกสุยางครับลุงจอยครับถั่วมะละกอครับ
ครับ
แล้วก็พริกเนาะลุงจอยเนาะได้ขายตลอดครับ
แม่
แล้วก็วันนี้ลุงจอยก็ไป เกี่ยวหญ้าให้วัวมาเนาะ
ครับ
ใช่
ฝนตกวัวออกไปกินหญ้าข้างนอกไม่ได้
ครับ ลุงจอยเรามักบอเลงนี่มักตัวใดเป็นพิเศษ
นี่แหละ
ตัวตีเพิ่มบ่
เอ้ยตัวตีเพิ่ม
อ๋อครับ ครับ
บักหุ่งบ่คะ
เออเอาจังหน่วยที่ละใหญ่ เออปิดปิดมาจังหน่วย
ยายเรามาถามครับ เราสิให้บักฮุงอีกครับ แต่ก็มี
<laughs>
ขนของ
มะละกอสุกนะครับหวานๆด้วยนี่
ขนของฝากกลับไม่หวานไม่ไหวเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมครับ เลขที่ลุงจ่อยชอบก็คือ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
อ่านอกนอกเหนือจากเลขที่เห็นเนาะครับ
ครับ
เลขที่เห็นก็คือ หกเก้าเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมกับลุงจ่อยนะครับ ก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ อ่าคือแนวทางตัวเลขให้ใช้วิจวิจารณญาณในการรับชมครับ อ่าเดี๋ยวให้ลุงจ่อยอวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยเนาะก่อนจะจบคลิปครับผม
ครับ ครับ
ครับ
อ่า สวัสดีครับลูกจอยออกเลขงวดนี้ก็ ขอให้ ถูกหวยถูกเลขเด้อให้เป่งๆปังๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคน
ครับ
ให้ถูก <coughs> ให้เงินเข้ากระเป๋าไหลมาเทมาคือน้ำคือทา
ก็ ครับสาธุครับ
ให้มีโชคมีลาภเด้อ
ครับ
สาธุให้ถือหวยถือเลข